สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้นะคะ จะมาแนะนำวิธีดูแลผักหน้าร้อน เดือนเมษาเพิ่งจะหมดเนี่ยนะ ปลูกยังไงให้ผักงามนะคะ หรือว่าปลูกแล้วผักไม่โต เราก็ต้องประคบประหงมเหมือนกับลูกอ่อนเลยค่ะป้ากิ๊กจะแนะให้นะคะ ครั้งแรกที่เราปลูกเนาะเอาใส่ถาดหลุมแล้วเราก็ย้ายมาใส่อย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนอีกไซส์หนึ่งเป็นไซส์สุดท้ายก็ขยับขึ้นมา อันนี้แล้วแต่สะดวกนะคะ ไม่ fix ค่ะ อันนี้เป็นประมาณสามคูณหกก็ได้ หรือไม่ก็ สองจุดห้าคูณหกก็ได้นะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นขนาดนี้ ไซส์นี้ อาจจะหกคูณเจ็ดคูณแปดคูณเก้าก็แล้วแต่สะดวก คือเปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ทีนี้มาดูวิธีดูแลว่าดูแลยังไงให้ผักรอด ครั้งแรกนะคะ ที่เราปลูกเนี่ย พอเราเปลี่ยนถุงเราต้องหมั่นมาดูว่าอากาศเช้าๆเนี่ยแดดร้อนจัด เราปลูกอยู่ด้านไหน ถ้าอยู่ด้านทิศตะวันออกนะคะ เต็มที่เวลา สิบนาฬิกา ให้มาดูค่ะว่าผักเนี่ยมีอาการเหี่ยวไหม ถ้าเขาเหี่ยวคอพับคออ่อนนะคะ ให้หาถุงค่ะ เอามาคลุมให้หมดเลยค่ะ ป้ากิ๊กก็ใช้ถุง ถุงที่ใส่ดินมั่งใส่ขุยมะพร้าวมั่งเอาตัดนะคะ ตัดออกเป็นแผ่นแล้วก็เอามาคลุม เพราะว่าเขามีน้ำหนักที่เบามาก เอามาคลุมตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยนะคะ คลุมไว้เป็นระยะ แล้วพอช่วงบ่าย แดดรับไปแล้ว รับหลังคาไปนะคะ หลังเที่ยงไป สักประมาณเที่ยงครึ่งบ่ายโมงป้ากิ๊กก็จะมาดูอีกทีนึง แล้วก็แดดไม่ส่องละ ช่วงนั้นแดดจัดมาก เราก็เปิดออกนะคะ เปิดออกทีนี้ก็ปล่อยถึงเย็น ปล่อยถึงกลางคืนเลย แต่น้ำนะคะ ต้องรดเช้ารดเย็นนะคะ ให้ชุ่มเลยค่ะ เพราะอากาศช่วงนี้ร้อนจัดมาก การที่เราจะเลี้ยงผักให้โตเนี่ย ความเย็นความชื้นของเขาต้องพอค่ะ อย่างสลัด ถ้าน้ำไม่ถึงจะไม่มีวันที่จะโตได้ขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องให้น้ำถึงถึงนะคะ ปุ๋ยก็พอสมควรไม่ได้มากมาย ปุ๋ยก็อาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็คือน้ำหมักชีวภาพนะ ส่วนดิน อย่าลืมนะคะ ผักจะโตได้จะต้องปรุงดิน ให้ร่วนซุยอัตราส่วนก็บอกไว้แล้ว หนึ่งต่อหนึ่ง ถ้าใครเป็นแฟนคลับที่เคยดูมานานนะคะ ก็จะรู้ทันทีว่า หนึ่งต่อหนึ่งนั่นคืออะไร มีอยู่สี่อย่างนะคะ คนเข้ามาดูใหม่เนาะ มีดิน ดินร่อนอย่างละเอียดนะคะ ขุยมะพร้าวก็ร่อน แกลบดำ ถ้าละเอียดก็ไม่ต้องร่อน แต่ถ้ามีก้อนหินก้อนดินปนมาก็ร่อนสักหน่อยนะคะ แล้วก็ขี้วัวต้องเป็นขี้วัวป่นนะคะ สี่อย่าง ไม่ต้องหมักค่ะ คลุกคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็นำมากรอกใส่ถุงปลูกได้เลยนะคะ ตั้งแต่เล็กจนโต เห็นไหมคะ ผักงาม เพราะว่า หนึ่งดินปรุงได้ที่ธาตุอาหารเพียงพอ สอง ได้รับแสงแดดพอสมควรนะคะ ช่วงนี้ก็เอาแค่ครึ่งวันนั่นแหละ แต่ครึ่งวันก็ไม่ใช่เปิดหมดอย่างที่ป้ากิ๊กบอกนะคะ ถ้าเหี่ยวก็มีอาการสลดก็ปิดไว้คลุมไว้ นะ พอบ่ายก็เปิดออก น้ำดิน น้ำปุ๋ยนะคะ แสงแดด แค่นี้ผักก็โต โตแล้วต้องดูแลเรื่องศัตรูพืชนะคะ ก็ต้องพ่นเขาสักหน่อยนึง ด้วย สารสะเดา สารสกัด น้ำส้มควันไม้ หรือใครมีตัวอื่น น้ำข่า น้ำขิงอะไรที่แช่ก็แล้วแต่นะคะ น้ำสมุนไพรต่างๆ เราก็เอาใส่ฟอกกี้ผสมน้ำมา พ่นให้เขา นะ สองสามวันพ่นสักครั้งหนึ่ง สองสามวันสักครั้งหนึ่ง แต่ก็มีหลงเหลือนะคะ มีหนอนหลงเหลือขึ้นมากินบ้างเหมือนกัน เราก็หมั่นดู ถ้าเห็นตรงไหนมันแหว่งนิดนึง เราก็มาพลิกดูนะคะ เห็นตัวก็จับออกค่ะ ตัวเล็กๆ ป้ากิ๊กไม่กลัวเลยเดี๋ยวนี้ สมัยก่อนนี่กลัว เดี๋ยวนี้ไม่กลัวนะคะ แล้วก็มีอีกวิธีที่จะช่วยลด นะคะ ลดเรื่อง ศัตรูพืชของเราที่บินมานะคะ บินมาเกาะมาแทะพวกเพลี้ยพวกอะไรต่างๆ กาวค่ะ เดี๋ยวนี้ก็มีกาวจับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหลังๆนะคะ กาวตัวนี้ปลอดภัยมาก เป็นกาวน้ำ ฉีดในถุงสีเหลือง ถุงสีเหลืองเนี่ยก็จะล่อแมลงให้มาติด อันนั้นก็ลดปริมาณของศัตรูพืชลงได้เยอะค่ะ ช่วยได้เยอะ วันนี้เป็นการอัปเดตผักว่าปลูกหน้าร้อนปลูกยังไงให้งามนะคะ งามทุกอย่าง ต่อไปก็ขนาดนี้แล้วแป๊บเดียวก็จะโตเป็นสาวอีกหน่อยก็จะแน่นเต็มไปหมดนะคะ อันนี้เป็นเขียวปลี สลัดกวางตุ้งฮ่องเต้ แล้วก็ อันนี้อยู่ด้านหลังยังไม่ได้ยกมา คะน้านี่เลี้ยงยากมากช่วงอากาศร้อนค่ะ ถ้าเริ่มโตขนาดนี้เราต้องบำรุงแล้วก็เปลี่ยนถุงให้เขาเดี๋ยวก็โตเป็นสาวนะคะ เลี้ยงยากหน่อยค่ะ โอเค วันนี้ป้ากิ๊กจะพาไปตัดกระหล่ำตัดกระหล่ำช่วงอากาศร้อนจัดเนี่ย ใครที่คิดว่าไม่สามารถที่จะปลูกกระหล่ำได้ ปลูกได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่ถึงกับงามมากมาย แต่ได้กินมีผักอินทรีย์ไว้กินโดยที่ไม่ต้องซื้อ เดี๋ยวเราจะพาไปตัดกันเลยค่ะ มาดูกระหล่ำหน้าร้อน อากาศร้อนจัดเดือนเมษาเพิ่งจะหมดไปวันนี้ วันที่หนึ่งนะคะ มาดูสิกระหล่ำของป้ากิ๊กน่าจะกินได้ไหม <laughs> คลิปนี้ถ้าใครได้ดูก็จะเห็นแล้วนะคะ คลิปที่ป้ากิ๊กถ่ายไว้เกี่ยวกับการเอามุ้งมาหุ้ม ไม่ให้หนอนมากินค่ะ ได้ผลดีมากๆเลย <laughs> หนอนไม่สามารถที่จะมุดเข้าไปกินได้นะคะ แล้วก็จะตัดให้ดูซิว่า หัวเนี่ยป้ากิ๊กกำแล้วดูข้างในมันแน่นแล้วนะ ก็จะมาผ่าให้ เอฟ ซี ดูว่า ช่วงเนี้ย เราจะมีกะหล่ำอินทรีย์ไว้กินน่ะเป็นไปได้ไหม ถึงแม้จะหัวไม่ใหญ่ แต่โอเคค่ะ มันแน่นแล้วก็ มีผักมีกะหล่ำอินทรีย์ให้เรากินก็โอเคแล้วเนอะเดี๋ยวป้ากิ๊กจะผ่าให้ดูนะ วันนี้จะตัดสองหัว ตัดมากเดี๋ยวกินไม่หมดนะคะ แน่นเปี้ยเลยค่ะ สุดยอดเลย เห็นไหม แน่นชนิดที่ว่า <laughs> แข็งปังเลยค่ะ อย่างเงี้ยเอาไปผัดได้กระทะใหญ่ๆเลยนะ อ่าเดี๋ยวผ่าอีกหัวค่ะ นี่มัดไว้ เห็นไหม หัวนี้ก็หนอนกินก่อนนะ ถึงจะมัด เนี่ยอาการแก่คือแตกแล้วค่ะ แตกแล้วเริ่มจะเน่าแล้วเห็นไหมไม่ได้มาแกะดูโอ้จะเน่าเขาเขาแก่แล้วเขาแตกค่ะแล้วป้ากิ๊กไม่ได้มาเปิดดู อ่ะแล้วก็ลอกออกนะคะ อันนี้คือลักษณะที่กระหล่ำแก่นะคะ จะแตกอย่างนี้เห็นไหม แตกออกมาเหมือนใครเอามีดมากรีดนิดๆอย่างนั้นแหละทะลักละ โอ้ถ้าไม่มาตัดวันนี้ก็จะเน่านะเนี่ย อ่ะทีนี้ก็จะผ่าให้ดู แน่นมากเลยค่ะ แข็งปังเลย เห็นไหม กระหล่ำอินทรีย์หน้าร้อน หัวไม่ใหญ่ก็โอเคค่ะ โอ้ได้สองหัวแค่นี้ เอาไปนึ่งได้ซึ้งใหญ่ๆเลยนะคะ ต้มจับฉ่ายก็ได้ อร่อยทั้งนั้นนะคะกะหล่ำอินทรีย์ อ่ะ เป็นไงคะ ใครอยากกินป้ากิ๊กก็บอกว่าปลูกได้เลยเมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมาก็เชียร์อยู่นะคะว่าใครจะปลูกก็ปลูกได้เลยเพาะได้เลยแล้วก็ปลูกถึงแม้จะกินหัวไม่ได้ก็ตัด ตัดยอดเข้าไปต้มจับฉ่ายแล้วก็ปล่อยให้เขาแตกแขนงก็เอาแขนงไปผัดน้ำมันหอยกินก็มีผักอินทรีย์ไว้กินนะคะ เพราะฉะนั้นปลูกอะไรไม่ต้องคิดมากอยากปลูกอะไรปลูกได้เลยค่ะ ไม่ต้องคิดว่าปลูกได้ไหม ลงมือทำอย่างป้ากิ๊กนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ